แม็กเจ้าพระยานะครับผมวันนี้จะพามาดูโปรโมชั่นนะครับของสัปดาห์นี้นะครับมีอะไรบ้างนะครับ จะเป็น วงเดือนนะครับผมอันนี้จะเป็นวงเดือนรุ่นพิเศษนะ เราเรียกว่าวงเดือนทองนะครับ คุณสมบัติเนี่ยมันสามารถที่จะตัดไม้นะครับ ไม้เล็กไม้ใหญ่นะครับ ผมตัดหญ้านะครับหญ้าไม่พันนะครับ เป็นยังไงเรามาดูกันนะครับผม อ่าดูนะครับ นี่นะครับใบดูดูดูใบนะครับ ตัวนี้ขนาดความกว้าง สิบ นิ้วนะครับ สิบ นิ้ว ตัวฟันเล็บมีอยู่ สี่สิบ ฟันนะครับ สี่สิบ ฟันนะ แล้วก็ที่จุดเด่นของมันคือ การ balance นะครับของตัววงเดือนนะครับ ตัวนี้จะดีกว่ารุ่นทั่วไปนะครับ แล้วก็มีตัวกันใบหญ้าพันนะครับ เวลาเราตัดเข้าไปมันดีใบมีดอยู่ด้านในกันหญ้าพันด้วยนะครับ แล้วก็ระบบระบายความร้อน น้ำหนักเบานะครับผมน้ำหนักเบานะครับ ตัวเล็บคือมีความคมกว่าปกตินะครับผมตัวนี้ใส่ได้ทุกรุ่นนะครับหมดห่วงตัดไม้ใหญ่ไม้ยูคาไม้ไผ่นะครับ ได้เลยนะครับผมตัวนี้มีโปรโมชั่นนะครับ หนึ่งปกติหนึ่งใบเนี่ยสามร้อยเก้าสิบบาทเนี่ยนะครับผมแต่ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะวีคนี้นะครับ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเลยนะครับ ลูกค้าจะได้สองอันนะครับสามร้อยเก้าสิบบาทนะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันวิธีใส่ใส่ยังไงนะครับ ใส่ง่ายใส่เหมือนใบตัดทั่วไปนะครับผม ใส่เหมือนใบตัดทั่วไปเลย เอา น็อตออกนะครับผม ตัวชามออกนะ แล้วก็ตัวแหวนออกออกอันเดียวนะครับ ไม่ต้องออกหมดนะนะครับ จากนั้นนะครับ ใส่เข้าไปดูมันจะมีวงบอกนะครับ หมุนทางไหนนะครับ นี่จะมีบอกนะครับ ลูกค้าใส่เข้าไป นี่ใส่แบบนี้นะ ให้ตัวตัวใบนี้อยู่ด้านบนนะครับ ผมจะช่วยในการที่จะ ตัดใบ ตัดหญ้าที่มันมาจะมาพันที่หัวนะครับ ถ้าหญ้ามันสูงนะครับ ผมนี่แล้วก็ใส่นี่เข้าไป ตัวแหวนนะครับ เข้าล็อกนะครับ นี่ ขันน็อตนะครับ แล้วก็ล็อกให้แน่นนะครับ วิธีใส่เหมือนใบมีดตกปกติเลยอ่าจะอยู่ในสภาพนี้เห็นไหมครับ จะดีกว่ารุ่นทั่วไปแน่นอนรับประกันนะครับผมสินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับโปรโมชั่นหนึ่งย้ำนะครับหนึ่งแถมหนึ่งนะครับ ก็คือลูกค้าจะได้สองใบนี้นะครับสามร้อยเก้าสิบบาทนะครับผมยังไม่พอนะครับ ลูกค้าบอกอ่าเนี่ยอยากได้สองชุดคือสี่ใบนะครับผมลูกค้าจะได้ทั้งหมดสี่ใบนะครับสี่ใบชุดนี้เลยในราคาเจ็ดร้อยบาทนะครับหุ้นกันซื้อได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะใช้งานได้ในระยะที่ยาวขึ้นนะครับผมโอเคขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ